สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผลไม้สีทองอาราม ที่ไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ยังอัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์มากมายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึง นั่นก็คือส้มนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับส้มในฐานะผลไม้ที่รสชาติหวานอมเปรี้ยว ชื่นใจ โดยเฉพาะเวลาอากาศร้อนๆ แต่รู้ไหมคะว่า ส้มมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และถูกใช้เป็นยารักษาโรคมาหลายศตวรรษแล้ว ด้วยสีสันสดใสที่ชวนมอง และรสชาติที่สดชื่น ส้มจึงเป็นที่นิยมไปทั่วโลก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพของใครหลายคนเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมผลไม้สีทองลูกนี้ถึงเป็นมากกว่าแค่ของว่าง และมีคุณค่าทางโภชนาการอะไรซ่อนอยู่บ้างค่ะ คุณค่าทางโภชนาการที่ซ่อนอยู่ในส้ม ก่อนที่เราจะไปพูดถึงประโยชน์ ส้มแต่ละลูกที่เราทานเข้าไปเนี่ยอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญสุดๆเลยค่ะ วิตามินซี แน่นอนว่าต้องเป็นวิตามินซีค่ะ ส้มขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งของวิตามินซีชั้นยอดเลย วิตามินซีทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ แถมยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ป้องกันการเจ็บป่วย และช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ เส้นใยอาหาร ส้มมีเส้นใยอาหารทั้งชนิดที่ละลายน้ำได้ และชนิดที่ไม่ละลายน้ำ ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหาร ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของเราได้ด้วยนะ สารประกอบจากพืช ในส้มยังมีสารประกอบจากพืชหลายชนิด เช่น ฟลาโวนอยด์ คาโรทีนอยด์ และเฮสเพอริดิน สารเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ วิตามินและแร่ธาตุอื่นๆ นอกจากวิตามินซีแล้ว ส้มยังเป็นแหล่งของวิตามิน บี หนึ่ง ไทอามีน โฟเลต วิตามิน บี เก้า โพแทสเซียม และแคลเซียม ซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาท การผลิตพลังงาน และสุขภาพของกระดูกของเราเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า ส้มลูกเล็กๆ เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายเลย ประโยชน์ของส้มต่อสุขภาพที่ควรค่าแก่การบริโภค มาดูประโยชน์ของส้มต่อสุขภาพกันดีกว่าค่ะว่าทำไมเราถึงคุณค่าแก่การบริโภคผลไม้ชนิดนี้เป็นประจำ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน อย่างที่เราทราบกันดีว่า ส้มอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย วิตามินซีช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับเชื้อโรค และสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกาย การบริโภคส้มเป็นประจำ จึงช่วยลดโอกาสในการเป็นหวัด และบรรเทาอาการของโรคหวัดให้หายเร็วขึ้นอีกด้วยนะคะ บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง วิตามินซีในส้มไม่เพียงแต่ดีต่อภูมิคุ้มกัน แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญสู่การมีผิวที่สุขภาพดีด้วยค่ะ เพราะคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นและเต่งตึง ต้องอาศัยวิตามินซีในการสังเคราะห์ การบริโภคส้มจึงช่วยให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้เพียงพอ ส่งผลให้ผิวพรรณของเราดูสดใส ลดเลือนริ้วรอย และช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นด้วยนะคะ ใครอยากผิวสวยต้องทานส้มเลยนะคะ ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ส้มมีทั้งเส้นใยอาหารและโพแทสเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพหัวใจของเราค่ะ เส้นใยอาหารช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี หรือ แอล ดี แอล ในเลือด ส่วนโพแทสเซียมช่วยควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ นอกจากนี้สารเฮสเพอริดินในส้มยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหลอดเลือด และลดการอักเสบได้อีกด้วยค่ะ ช่วยบำรุงสายตา ส้มอุดมไปด้วยสารแคโรทีนอยด์ โดยเฉพาะลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารที่พบมากในจอประสาทตาของเรา สารเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าและรังสี ยู วี และช่วยลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อมตามวัยได้อีกด้วยค่ะ วิธีการบริโภคส้มให้ได้ประโยชน์มากที่สุด การบริโภคส้มสดๆเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้รับคุณค่าทางอาหารอย่างเต็มที่เลยนะคะ ควรเลือกส้มที่ผิวเรียบตึง ไม่มีรอยช้ำ และมีน้ำหนักเมื่อเทียบกับขนาด การบริโภคเป็นผลไม้สดหรือคั้นน้ำดื่มเป็นประจำ ก็เป็นวิธีที่ง่ายและอร่อยค่ะ อย่างไรก็ตาม การดื่มน้ำส้มควรระวังปริมาณน้ำตาลที่เพิ่มขึ้น และควรเลือกดื่มน้ำส้มคั้นสด แทนน้ำส้มที่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถนำส้มมาทำอาหารได้หลากหลาย ทั้งในสลัด ซอสสำหรับเนื้อสัตว์ หรือแม้กระทั่งทำขนมหวานอย่างเปลือกส้มเชื่อมก็ได้นะ การใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของส้มยังรวมถึงการนำเปลือกส้มมาทำเป็นสครับขัดผิว หรือใช้เป็นส่วนผสมในน้ำยาทำความสะอาดธรรมชาติก็ได้ด้วยนะคะ สรุป ส้มมากกว่าแค่ผลไม้ ส้มเป็นผลไม้ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายด้าน ตั้งแต่การเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงผิวพรรณ ดูแลหัวใจและระบบย่อยอาหาร ไปจนถึงการบำรุงสายตา และช่วยในการควบคุมน้ำหนัก การเพิ่มส้มเข้ามาในมื้ออาหารประจำวันจึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด และคุ้มค่าสำหรับทุกคนที่ใส่ใจในสุขภาพเลยค่ะ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นส้ม อย่าลืมหยิบมาลิ้มลอง เพื่อรับประโยชน์อันมหาศาลจากผลไม้สีทองลูกนี้กันนะคะ วันนี้เราก็ได้รู้จักประโยชน์ของส้มกันไปอย่างเต็มอิ่มแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ดีๆ และอย่าลืมไปหาส้มมาทานกันเยอะๆนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ